คู่รักพรหมลิขิตเคยทะเลาะเกือบเลิก ฝ่ายหญิงลั่นเขาเป็นแฟนที่แย่ที่สุด เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่กว่าจะมีวันนี้ พวกเขาก้าวข้ามฝ่าดราม่ามาด้วยกันมากมาย ระหว่างเจนนี่ รัชนก สุวรรณเกต และยิว ฉัตรมงคล ชีวิตคู่ก็เป็นธรรมดาที่มีทะเลาะกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง สำหรับคู่นี้ก็เคยทะเลาะถึงขั้นจะเลิกกันเลย โดยพวกเขาเผยในรายการ Club Friday Show เคยทะเลาะกันเกือบเลิก เจนนี่บอกว่า ยิวเริ่มให้ปรับโน่นปรับนี่ จนเรารู้สึกว่าดีดขึ้นมาแล้ว ถึงขั้นเลิกนะ เราก็ยังร้องไห้ ยังด่ากันทะเลาะกัน คืนนั้นเจ็บมากค่ะ ในหัวใจมันพังอีกแล้วหรอ สังคมจะอย่างไร อยู่ดีๆมันมีประเด็นอะไรที่ทำให้เราทะเลาะกัน ยิว เรียกว่าเป็นนิสัยเสียซ้ำซากของเขา เจนนี่ เพราะเป็นแบบนี้ไงคนทั้งประเทศถึงไม่ชอบ ยิว คือเขาพูดว่าผมเป็นแฟนที่แย่ที่สุดที่เขาคบมา ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำทั้งหมด อันนี้คือสิ่งที่ผมไม่ควรได้รับ